สวัสดีค่ะ จะมาสาธิตการทำเครื่องย้ำมุกนะคะ เขาก็จะมีตัวเครื่องย้ำมุกให้นะคะ แล้วก็จะมีขนาดมุกให้ทั้งหมด หก ขนาดนะคะ จะมีขนาด สี่ มิลนะคะ ห้า มิลค่ะ หก มิล แปด มิลนะคะ สิบ มิล แล้วก็ สิบสอง มิลนะคะ วิธีการทำก็คือ ในตัวขนาดบล็อกแต่ละขนาดนะคะ เขาจะมีตัวบล็อกอย่างนี้มาให้นะคะ ซึ่งวิธีการใส่นะคะ เราก็หมุนใส่ตรงนี้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ขนาดที่เล็กลงหรือใหญ่ขึ้น เราก็สามารถหมุนเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เขาจะมีตัวซิลิโคนตัวนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เสียบเข้าไปในตัวบล็อกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาจะมีตัวขาย้ำมุกให้นะคะ วิธีการใส่ขาย้ำมุกนะคะ เราก็ใส่ลงไปในบล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ หันขาที่มันแหลมๆขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มุกนะคะ ใส่เข้าไปในซิลิโคนอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวชิ้นงานที่เราจะตอกมุกนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะ วางลงไปที่บล็อกด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ใช้หัวแม่มือนะคะ กดมุกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้เพื่อย้ำมุกให้ติดกับชิ้นงานนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงชิ้นงานออกมาได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ